ที่1นะคะสำหรับชวนชมเขาแกะตัวที่ต้อง
สวัสดีครับผมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรพาเพลิน Channel นะครับ แล้วก็ช่อง Facebook นะครับช่องเพจนะครับ เป็นของ น้อง สวนชวนชมน้องเฌอร์ลินนะครับ วันนี้นะครับผมพามารับชมบรรยากาศโดยรวมนะครับของ นะครับงานประกวดชวนชมออนไลน์ชวนชมนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปชมในคลิปนะครับ ผมพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ ด้วยครับผมนะครับ ไปกันครับผม ครับก็จะพามาชมในส่วน
ต่อนะ ไม่ยิ่งกว่าประมวลเดี๋ยวเลิกนะ
รางวัลนะครับ ผมรางวัลในปีนี้นะครับ
เริ่มต้น 50 บาทครับเขาแกะลุ้นซ้อนเหมือนเดิม
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้วยรางวัลนะครับ
100ครับ100ครับ
อันนี้เป็น
100นะ
ประเภท โชว์9ชั้นนะครับ
1
นี่
100นะ2
ตัวนี้เป็น โอ้
แถมมาเล่นนะครับแถมมาเล่น
ถ้วยสวยมากครับปีนี้นะครับพี่ๆนี่เลย
หาโอกาสยากนะได้ไม้สวยๆเนี่ย
นะครับ
100นะ3ครับ
ตัวนี้เป็นของ ชวนชมนะครับชวนชมปีนี้โอ้ถ้วยสวยมาก ถ้วยสวยมากพี่ๆนะครับผม
ตอนนี้แจกครับแจกครับ ใครที่ไม่รู้จักชวนชมเลยมารับ เอาที่ไม่รู้จักชวนชม
แรกนะครับจน
นะคะแล้วก็ไม่เกิน 30 เซนค่ะ
ไปโดยรวมทั่วงานนะครับ
2-9 เนี่ยรางวัลที่ 1 นะคะ เงินรางวัลจะอยู่ที่ 1,200 บาท รางวัลที่ 2 เงินรางวัล 1,000 บาท รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 ค่ะ รับเงินรางวัล 800 บาท แล้วก็รางวัลชมเชย รับเงินรางวัล 300 บาทค่ะในส่วนของ รายการที่
โอ้ต้นนี้สวยมากๆเลยนะครับผม
10 นะคะเป็นชวนชม
ต้นนี้
รวมเหล่าขนาดความสูงไม่เกิน 50 เซนติเมตรนะคะรายการที่ 10 จะ
อันนี้เขาแกะอะไรนะเขาแกะรวมเหล่าไม่เกิน15เซนนะครับแกะรวมเหล่าไม่เกิน15เซน
มีเงินรางวัล ชนะเลิศอันดับที่ 1 1,500 บาทนะคะ
นะครับ
รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 1,200 บาทค่ะ
อันนี้พี่สมศักดิ์บางปะอินนะครับเป้นะครับก็มานะครับผม
แล้วก็มีรางวัลชนะเลิศอันดับที่
ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้
3รับเงินรางวัล 1,000 บาท ส่วนรางวัลชมเชยนะคะ ก็จะได้รับเงินรางวัล 500 บาทนั่นเองนะคะ รางวัลยอดเยี่ยมมี 3 รางวัลนะจ๊ะ
โอ้ต้นนี้สวยมากเลยนะครับดูใบกิ๊บเลยนะครับ
รับโล่กลับบ้านกันไปได้เลยนะคะส่วนรายการที่ 2 ค่ะสำหรับการประกวดโชค 9 ชั้นนะคะ
โอ้โหใบกิ๊บๆเลยนะครับต้นนี้
มีโชค9ชั้นด่างสี ขนาดกระถาง
มาเราจะพาไปรับชม
4 นิ้วแล้วก็ประเภทขนาดกระถาง
นะครับ
5-6 นิ้วนะคะ ตัวโชค9ชั้นด่างสีเนี่ย
ไปชมไปเรื่อยๆนะครับผม
ก็จะมีรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1รับเงินรางวัล
สวยทุกต้นนะครับสวยทุกต้นนี่
500 บาทนะคะสำหรับรายการที่ 1 ในขนาดกระถาง 4 นิ้ นะคะรางวัลชนะเลิศอันดับ2รับเงินรางวัล300 บาทอันดับที่3รับเงินรางวัล 200 บาท
โอ้โหกิฟมาก15 เซน นะครับ
และมีรางวัลชมเชยนะคะรวมถึง5รางวัลด้วยกันรางวัลละ100
กิฟเลยกิฟเลย
บาทนั่นเองนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะเรามีขนาดกระถาง
มา
8-9 นิ้ว
เดี๋ยวเรามาชมโซนฝั่งนี้อีกหนึ่งโต๊ะนะครับมา
10-16 นิ้วและก็มี โชค 9 ชั้นด่างขาวเหลืองมิ้นไม่จำกัดขนาดค่ะมีสายพันธุ์เจ้าสัว
นะครับ ก็งานจนถึงวันที่ 27 นะครับผมสำหรับท่านใดที่
ตัวนี้เป็น
นะครับจะมาเที่ยวงานนะครับ
ด่างเหลืองขาวมิ้นเหมือนกันนะคะไม่จำกัดขนาดค่ะมีเงินหนาด่างไม่จำกัดขนาดนะคะแล้วก็มีโชค9ชั้นแบล็คขนาดกระถาง 20 นิ้วถึง
วันถึงวันที่ 27 นะครับวันนี้วันที่ 20 นะครับผมจัดงาน นะครับ
12 นิ้วนะคะแล้วก็มีขนาดกระถาง 14 นิ้วขึ้นไปค่ะในส่วนของ anthurium นะคะหรือว่าหน้าวัวใบหัวใจไม่จำกัดขนาดนะคะก็สามารถที่จะ สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะสำหรับท่านไหนที่มาเที่ยวงานแล้วก็สนใจแต่ละประเภทนะคะถือว่าจะเป็นแนวทางในการกลับไปปลูกนะคะเผื่อปีหน้าอยากจะมาประกวดกันบ้างนะคะเรียนเชิญกันได้เลยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มา
สวยทุกต้นนะครับมา ต้นนี้น่าจะเป็นรวมเหล่า 15 เซนนะครับ เดี๋ยวพาชม นะครับทุกๆต้นนะครับชอบต้นไหนก็ กดหัวใจกด
ช็อปมาชิมมาชมนะคะต้นไม้สวยๆหลายกิจกรรมภายในงานของเรานอกจากจะมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์กันแล้วนะคะเราก็ยังมีการออกบูธร้านค้าสินค้าโอท็อปของกินของใช้ของฝากเยอะแยะมากมายเลยนะคะให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแล้วก็ทางด้านหน้าเวทีนะคะจะบอกว่าจัดดอกไม้สวยงามอลังการมากๆนะคะถ้าหากพี่ๆท่านไหน
ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พี่จอยนะครับ
พาครอบครัวมาอยากจะถ่ายรูปสวยๆเรียนเชิญด้านหน้าเวทีได้เลยขึ้นไปได้นะคะเข้าไปถ่ายด้านหลังได้นะคะต้นไม้หลายสีสวยมากจริงๆนะคะเวทีดอกไม้เวทีกลางของเราค่ะ เรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะมี
เรียนเชิญนะครับท่านใดที่ชื่นชอบต้นไม้นะครับงานชลบุรีนะครับ
การออกบูธร้านค้าจากหลายจังหวัดที่มานะคะมาจำหน่ายนะคะในส่วนของชวนชมสายพันธุ์ต่างๆนะคะแล้วก็มีโชคด่างด้วย
นี่เลยนะครับทุกต้นกริบๆนะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนที่สนใจเรื่องของ
ใบสวยมากนะครับนี่
พันไม้นานาชนิดเนี่ย งานนี้คือจะบอกว่าตอบโจทย์มากๆนะคะแล้วก็สายแคคตัสนะคะเราจะมี การประกวดกันด้วยนะคะสำหรับ การประกวดแคคตัสในวันที่ 26 พฤศจิกายนจำนวน เวทีนะคะมีเยอะเลยนะคะสำหรับโดนัทของเรานะคะ
โอ้โหต้นนี้
ดูได้ชมได้นะคะแต่ว่านิดนึงนะก็ผมก็บอกว่าห้ามจับใบนะคะ สอบถามได้นะคะเพราะว่าวันนี้ดิฉันจะบอกว่า
ใบสวยมากครับใบสวยมาก
คนที่เขารักต้นไม้พี่ๆนักเลี้ยงต้นไม้เนี่ย เขานำต้นไม้มาจากทั่วประเทศเลยนะ
มีอีกหลายต้นเลยนะครับฝั่งนู้นนะครับผม
จังหวัดไหนกันบ้างต้องเข้ามาชมนะคะมีวิธีการปลูกแบบไหนถึงมาประกวดแบบนี้ได้หรือว่าแรงบันดาลใจ
เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับพี่ๆนะครับผมอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับดูไปทีละต้นเลยนะครับผม
นะคะ เรียนเชิญกันได้เลยฝั่งนี้จะเป็นโชคเก้าชั้นนะคะขนาดกระถางที่
อันนี้น่าจะเป็นของพี่บิ๊กนะครับผม นี่
6 นิ้ว
กระถางก็สวยนะครับกระถางพี่วิก
นะคะ แล้วก็มี 8-9 นิ้วนะคะ
นี่นะครับพี่
เรียนเชิญได้เลยถ้าหากสนใจอยากจะศึกษาดูแนวทางนะคะ การ
กระถางสวยมากนะครับเนี่ยใบเนี้ย
ไปเพาะพันธุ์มาประกวดปีหน้ายังทันนะคะ ปีหน้ายังทันนะคะเรียนเชิญทุกท่านค่ะที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะ วันนี้การจัดงานวันแรกของเรานะคะ พันไม้งามอร่ามชลครั้งที่ 5 นะคะ วันนี้วันแรกก็จัดยาวๆไปจนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะคะ นอกเหนือจากต้นไม้แล้วค่ะ เรายังมีการอบรมนะคะ อาชีพขนม คนไหนสนใจนะคะ ในเรื่องของ
โอ้ต้นนี้
การทำขนมนะคะ
มีดอกด้วยนะครับผมสวยมากๆนะครับ
คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะ เขาจะมาอบรมให้กับทุกท่านที่สนใจ
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูโซนไม้ใหญ่
อบรมอาชีพทำขนมวันไหนคะ
นะครับด้านฝั่งนู้นก่อนนะครับด้านฝั่งนู้นก่อน
พรุ่งนี้ นะคะพรุ่งนี้ค่ะในช่วง
เดี๋ยวเราจะไล่มาฝั่งนี้นะครับผม
10 โมงครึ่งไปจนถึงเที่ยงนะคะเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวให้พี่ๆทุกท่านได้รับชม นะครับทุกต้นเลยนะครับ
คุณแม่บ้านคนไหนที่สนใจ โอเคขอบคุณมากค่ะ อบรมการทำขนมเนี่ยเลือกกันช่วงเย็นแล้ว มี3รอบด้วยกันนะ บางคนบอกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ทำงานสินะอ่ะเปลี่ยนเวลาเอาใจทุกท่านเลย ช่วงเย็นค่ะ เดินทางมาได้มีเวลาว่างพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็มี3รอบนะ3รอบให้ทุกท่านเลือกช่วงเวลา
นะครับอันนี้จะพามาดูโซนไม้ใหญ่
กระซิบนิดนึงว่า
นะครับ
เอ๊ะมาอบรมทำขนมมาอบรมทำอาหารเนี่ยจ่ายเท่าไหร่
ตัวนี้ ป้ายอยู่ไหนเอ่ย
ส่งไม้ต่อให้กับพี่ทีมงานของเรานะคะ
นี่เลย แต่ละต้นนะครับผมโอ้โหอลังการ ใหญ่มากๆนะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆ ก็ฝากช่องของ บาท็อป
สวัสดีครับสวัสดีครับ บ่าวเท่าเกษตร DIY ครับ
งานะครับผมฝากอีกช่องหนึ่งนะครับ
วันนี้เจอเยอะเลย
<laughs>
ยังไม่ได้เอาลงสักคลิปเลย
โอเค เดี๋ยวได้อารมณ์นะ ได้อารมณ์โอเคนะครับผม แต่ละต้นนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็มารับชมมาเที่ยวได้นะครับที่งานชลบุรีนะครับ สวยทั้งนั้นนะครับพี่ๆ
สวัสดีคนรักชวนชมทุกคนนะครับ ได้เวลา
อันนี้มีใบมีดอก
กรรมการคณะกรรมการเดินลงตัดสินนะครับ และวันนี้คณะกรรมการก็มี คุณสมศักดิ์วิทยาสารณะนะครับของเรารู้จักกันดีนะครับ และคุณบอลนะคุณบอลนั้นนี่เดี๋ยว
ก็ งาม
เลยนะบริเวณแถวนี้นะครับงานที่เราจะผ่าน นะครับ แล้วก็คุณฉลองนะครับเพื่อทำการมันก็มีสามท่านนะครับ เมื่อช่วงเช้า ได้เชิญที่เชิญอาเฉินมาเที่ยวนะครับหลายๆคนก็คงรู้จักแล้วนะครับแล้วก็
ตัวนี้เขาแกะ นะครับ
บางคนก็เพิ่งรู้จักวันนี้
โอ้โหดูดอก
นะครับอาเฉินเนี่ยเป็นพ่อค้าที่
พี่ๆดูดอกต้นนี้
นำเข้าประเทศจีนนะครับเที่ยวนี้ก็ซื้อไปประมาณล้านกว่าบาทนะครับ เกินล้าน นะครับแต่ว่าคอนเทนเนอร์เที่ยวนี้เต็มแล้วนะ
สวยมากๆครับต้นนี้
ที่ยังจะพอเข้าได้ก็มีไม้เล็กอีกสักนิดหน่อยนะครับ ถ้าใคร มีนำเสนอก็
อันนี้ต้นนี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น
ลองแอดไปดูนะครับตอนนี้ก็เดินกลับไปหมดแล้วนะครับ
ถังทองนะครับของพี่ท็อป บ้านเกษตรนะครับผม
ก็ดีใจกับพวกเราหลายๆคนนะครับที่ได้มีโอกาสขาย
นี่เลยนะครับ
ให้อาเฉินไปนะครับโดยเฉพาะอาจารย์เวทนี่ก็ได้ไปเกินล้าน นะครับก็ ต้อง ช่วยกันรักษาคลินิกของพวกเราด้วยนะครับเพราะบางคนก็รับออเดอร์แล้วไม่ส่งก็มีนะครับ ก็อย่าให้เสียในวงการนะครับ วันนี้
สวยๆทั้งนั้นนะครับพี่ๆ
เจ้าภาพนะครับโดยคุณจอยนะครับมีเขาแกะมาแบ่งปันพวกเรานะครับให้ประมูลช่วยงานนะครับ
ต้นนี้รวมเหล่า
เขาแกะลุ้นซ้อนนะครับของ
ไม่เกิน50 เซนนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นของพี่เคียง
น้องสมศักดิ์นะครับที่เป็นกรรมการในวันนี้เจ้าพ่อนะเจ้าพ่อ
นะครับ โอ้โหใหญ่มากนะครับพี่
เมล็ดวันนี้ประมูลด้วย วันนี้อยู่ไกลกันหมดเลยอ่ะ มีเมล็ดแจกด้วยนะครับเมล็ดเฉพาะเมล็ดเนี่ยปกติก็จะซองนึงก็ประมาณ300กว่าบาทนั่นเอง200 บาท
สวยมากนะครับต้นนี้ใหญ่ใหญ่จริง
300 บาท แจกก่อนสักต้นดีไหม แจกครับแจก เอาต้นมีดอกแจกเลย เอาต้นมีดอกแจกเลย
ตอนนี้โห
เอาใครมาจากอีสานครับใครมาจากอีสานมาเลยครับต้นแรกเลยแจกฟรี
สุดนะครับพี่
ฟรีครับเขาแกะ นะครับ
เนียนมากนะครับเนียนมาก
ลายของ Amazing Thailand นะครับ น้องอะไรน้องอะไร พ่อชื่อพ่อ แก่นขอนแก่นครับโอเคครับ
ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ
ครับ อันนี้ลาย Amazing Thailand โอ้หลายปีมากแล้วนะครับ ก็ ต่อไปประมูลครับประมูล ไม่ล้นไม่ล้น เริ่มต้น10 บาทพอ10 บาทพอ เท่าไหร่นะครับ100 แถมเมล็ดด้วยนะครับแถมเมล็ด 1 ซอง
พี่บิ๊ก ตอนนี้ยังถ่ายอยู่ได้อยู่ใช่ไหมครับพี่
ได้ครับแล้วก็จะการจะลง
ซองหนึ่ง 200 มั่ง 300 มั่งนะ100ครับใครจะให้มากกว่านี้
อ๋อครับพี่ โอ้ตอนนี้รากสวยมากนะครับพี่
เมล็ดสมศักดิ์นะ
กิฟเลยนะครับ
100นับ100นับ1ครับ
มา ผมจะพาดู
ล้นซ้อนนะครับล้นซ้อน แถมเมล็ดด้วย
แต่ละต้นให้ พี่ๆได้รับชมความสวยงามของชวนชมนะครับ
100 นับ 2ครับ200
นี่ต้นนี้ ผมชอบต้นนี้ผมชอบต้นนี้
200นับ 1 ครับ
ดูดอกดูดอก
200 นับ
ดูดอกดูใบ
2 ครับ200นับ
ดูดอกดูใบครับ
3ครับ
อือหื
มารับมารับมารับ
อ
มีเมล็ดด้วย เมล็ด1ซองไม่เลือกไม่ต้องไปเลือกนะครับ แถมเมล็ดด้วยครับอย่าพออ่านชื่อ เมล็ดโคโค่ถังทองนางพญาใบสวยก็ใบสวย จ่ายตังค์เลยครับ
มา พาไปรับชมอีกต้นหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากครับ น้องอะไรเนาะ อาม
พี่วาวา มากี่ต้นครับพี่วันนี้
สวัสดีครับเอามาสามต้นครับพี่
มา3 ต้น
ครับผม
มั่นใจ
นิดหน่อยนิดหน่อยครับพี่
100% โอเคนะครับขอบคุณมากพี่
<laughs> ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
มาใกล้ๆหน่อยเลยอยู่ไกลทำไมเนี่ย เขาแกะล้วนๆเขาแกะล้วนๆ
นะครับก็พี่วาวาป่าศักนะครับผมนะครับฝากช่องพี่วาวาด้วยนะครับผมช่อง YouTube
ตอนนี้แจกครับแจกครับ
นะครับ นี่เลย
ใครมาต่ำกว่า นครปฐมบ้าง สายใต้สายใต้
โหต้นนี้พุ่มสวยมาก
นครปฐมเป็นต้นไปมีไหมครับนครปฐมเป็นต้นไป
พุ่มสวยรากสวยแน่น
มีไหมเพชรบุรีราชบุรีมีไหมสายใต้
ดอกกำลังมา
แจกฟรีครับแจกฟรีเขาแกะของน้องสมศักดิ์
นี่นะครับพี่ พุ่มบนนะครับโอ้โห กิ๊บเลย
จังหวัดอะไรเอ่ย
นี่
ที่ไหนนะคะ ราชบุรีครับขอบคุณขอบคุณคุณศักดิ์ขอบคุณพี่จอยนะครับ ครับ ตอนนี้ล้นดอกขาวครับล้นดอกขาวประมูลเริ่มต้น20 บาทครับ20 บาท ล้นดอกขาว
โซโค30 เซนนะครับเมื่อกี้
แกะครับ
นะครับผม
ล้นดอกขาว เริ่มต้น20